ขอบคุณเสี่ยเล่นะครับเจ้าของเต็นท์มังกรนะครับที่ซื้อถังออกซิเจนไว้ต่อลมหายใจแฟนพี่ดำ
ขอบคุณค่ะ เสี่ยเล่ใช่ไหมคะ
ครับเสี่ยเล่เต็นท์มังกรนะครับที่เป็นคน
เป็นมังกรนะคะ ที่เป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะนะ
หวังว่าสักวันหนึ่งปาฏิหาริย์จะมีจริงนะครับขอให้หายไวๆนะให้ปาฏิหาริย์มีจริงนะ
น้ำไข่มาดู
สาธุ
ดูลูกดูซิ ไข่มา น้ำไข่มาลูกดูเด้
เป็นไงมั่งสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลูกสาวแม่ใช่ไหมครับ
ค่ะเมื่อวานนี้ลืมตาตาโต
ครับ
เพราะเอาเพลงแฟนเขาเปิดให้ฟัง เขาทำตาโต
ใช่ไหมเขาได้ยินเสียงแฟน
ใช่ ได้เสียงน้ำ
อันนี้คือถังออกซิเจนนี้ยืม
ยืมที่อนามัยจ้ะ
ที่อนามัยผมซื้อมาให้ใหม่เนาะ
จ้ะ ค่ะ
เนี่ยผมซื้อถังออกซิเจนมาให้ใหม่แล้วไม่ต้องยืมแล้ว
ขอบคุณนะคะ
<laughs> ไม่ต้องยืม40 กว่าโล ขอบคุณเสี่ยเล่นะครับเจ้าของเต็นท์มังกรนะครับที่ซื้อถังออกซิเจนไว้ต่อลมหายใจแฟนพี่ดำที่นี่จังหวัดลพบุรีตำบลเขาน้อยอำเภอลำสนธินะครับเราก็มาไกลเลยนะครับ
ไกลเนาะ
ไม่เป็นไรครับแม่อันนี้เอาไว้เปลี่ยนเนาะอันนี้ของอนามัยก็คืนเข้าไปเนาะแม่ก็ใช้อันนี้ระวังเป็นแผลกดทับนะ
โดนเตียง
อ๋อโดนเตียง
ค่ะ
เขาน่าจะรู้สึกตัวอยู่เนาะ
รู้สึก
แล้วแผลที่คลอดลูกอะไรหายดียังครับ
หายแล้วค่ะ
หายดีแล้วใช่ไหมครับก็ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริง
ค่ะ เช็ค ค่ะ
อันนี้คือเขาต้องผ่าเจาะคอหายใจใช่ไหมครับ
ใช่ ไอ้ที่ในปาก
แล้ว
ตอนที่ยางกัดเขากัดลิ้นขาดไปแล้ว
ฮะเขากัดลิ้นตัวเองขาดด้วยเหรอ
ใช่ที่อยู่โรงพยาบาลนะ
จริงเหรอ
ใช่ กัดเขาจะกัดแล้วเลือดก็ไปเห็นหมอทำไมเลือดออกอย่างนี้เขาบอกลิ้นแหว่งไปแล้ว
อ๋อแล้วลิ้นหายยังเนี่ย
ลิ้นหายเป็นแผลแล้ว
หายเป็นแผลแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แต่ต้องปิดอย่างนี้ตลอดงั้นเขาเวลาเก่งแล้วจะกัด
ผมได้ข้อมูลมานะครับว่าที่นี่ไฟฟ้าไม่ค่อยจะเสถียร
เดี๋ยวดับเดี๋ยวดับ
เดี๋ยวดับเดี๋ยวดับต้องใช้
ใช่ ต้องใช่
เขาเรียกว่าต้องใช้อะไรนะเค
อ๋อเครื่องปั่นไฟใช่ใช่
รื่องปั่นไฟ ใช่ไหมครับถังนี้เนี่ยใช้ได้นานไหมฮะ
สักอาทิตย์หนึ่งได้หรือเปล่าไม่รู้น่าจะได้อยู่นะสักอาทิตย์นั่นแหละทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
ใช่ไหมครับเราต้องคอยดูตลอดเวลาเลยใช่ไหมฮะ
ไอตัวนั้นบางวันมันจะตัด5 นาที6 นาที5 นาที6 นาทีไม่เป็นอันไปกินข้าว
ใช้ไม่ดีใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่มันก็ใช้ได้บางวันไม่ดับทั้งวันบางวันมันก็ตัดตีดแล้วก็ต้องมากดเปิดปิดใหม่บางวันกำลังจะเอาไปกินข้าวก่อนอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องเฝ้าแต่เขาก็หายใจเองได้บ้าง ก็ฝึกเข้าไป
เขาได้ยินเขาน่าจะรู้ว่าเรายืนคุยอยู่ข้างเขาอยู่เนาะ
ถ้าได้ยินเขาจะลืมตาโต ตาโต
ใช่ไหม
แล้วก็บอกว่าขยิบตาสองหนซิเขาก็จะทำแล้วเขาจะลืมเราไปเลย
อืม
ไม่อยู่ในสายตาเขาละเขาบอกเป็นที่สมองอะค่ะ ค่ะ
พี่เขาได้เป็นเจ้าหญิงนิทรานะครับเพราะว่าพี่เขาท้องใกล้จะคลอดแล้วนะครับท้อง 8 เดือนทีนี้เขาน็อกใช่ไหมแม่ก็คือ
ค่ะ พอแฟนเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วหายใจไม่อิ่ม
เขาหายใจไม่อิ่ม
เขาขึ้นรถเขาบอกเดินขึ้นเองด้วยนะเดินขึ้นเอง
ครับแล้วก็พอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยเกิดอาการขาดออกซิเจนทั้งลูกที่อยู่ในครรภ์นะครับลูกก็เป็นลูกแฝดด้วยนะครับ
ค่ะเป็นชายทั้งคู่
ลูกก็เป็นลูกแฝด ชายทั้งคู่เนาะ
ค่ะ
แล้วแม่ก็สมองขาดออกซิเจนนะครับลูกก็เสียชีวิตทั้งสองคนส่วนแม่ก็กลายเป็นเจ้าหญิงนิทราคือตอนนี้ทางนี้ต้องบอกว่าต้องการเครื่องสำรองไฟนะครับเพราะว่าที่นี่ไฟค่อนข้างดับบ่อย
ค่ะ วันนั้นก็ดับ
ก็
น้ำ
มาเล่นด้วยมาเยี่ยม
ไข่มาหาดูลูกไข่มาหา บางทีเขาจะตั้งสติเหมือนกันตั้ง
เขา ใช่ไหม
จ้องแม่บอก พยายามนะลูกพยายามนะบอก
สักวันนะสักวันหนึ่งปาฏิหาริย์อาจจะมีจริง
แม่ก็หวังน่าจะมีจริง
นะครับ
แม่หวัง
แต่ผมเชื่อว่าปาฏิหาริย์น่าจะมีจริง
แล้ว
นะครับ
เป็นคนที่ดูแลพี่น้องพ่อแม่ดีมาก
ใช่ไหม
ส่งให้แม่กินมั่ง เวลามี แม่มีอะไรกินไหมก่อนเขาจะเป็นอ่ะเขาโทรมาหาแม่กลางคืน
ครับผม
ขอบคุณค่ะเสี่ยเล่ใช่ไหมคะ
ครับเสี่ยเล่เต็นท์มังกรนะครับที่เป็นคน
เป็นมังกรนะคะที่เป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณเสี่ยเล่มากๆครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะร่วมซื้อเครื่องสำรองไฟเนาะหรือว่าเครื่องปั่นไฟผมจะแปะหมายเลขบัญชีไว้ด้านล่างร่วมด้วยช่วยกันผมชอบทำบุญกับคนผมไม่ชอบทำบุญกับสิ่งที่มองไม่เห็นหวังว่าสักวันหนึ่งปาฏิหาริย์จะมีจริงนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ อ่า
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับขอให้หายไวๆนะครับ ขอให้หายไวๆนะให้ปาฏิหาริย์มีจริงนะ
น้ำไข่มาลูก
สาธุ
ดูลูกดูซิ ไข่มา น้ำไข่มาลูกดูเด้ ไข่มา
มาให้กำลังใจมาให้กำลังใจสู้ๆนะ สู้ๆอันนี้เขาเก่งเนาะ
นี่คือเก่งอยู่ ใช่ถ้าไม่เก่งก็นอนทั้งวัน
เสี่ยเล่เขามอบหมายให้เอาถังออกซิเจนมาให้ แม่ผมขอตัวแล้วนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ